คะดังนั้นค่ะเดี๋ยวเรามาปรับกลยุทธ์กันหน่อยนะคะเห็นท่าทีของเฟดแล้วนะคะเห็นผลการประชุมของเฟดแล้วนะคะเป็นอย่างไรต่อนะคะกลยุทธ์ในการลงทุนวันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำนะคะจาก YLG Bullion and Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณวรุตคะ
ครับ สวัสดีครับคุณอิงครับ
ค่ะวันนี้เราติดตามนะคะสองวันเลยสิบหก สิบเจ็ดมีนาคมนะคะผ่านมาแล้วนะคะกับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะท่าทีของประธานเฟดก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่าจะชัดเจนมากขึ้นมากกว่านะคะเรื่องเงินเฟ้อเขาก็พูดเหมือนกันนะคะทำให้ราคาทองคำโดดขึ้นมาได้อันนี้เกี่ยวข้องไหมคะหรือว่าเกิดขึ้นจากอะไรที่ทำให้ราคาทองคำสามารถที่จะกลับขึ้นมาได้หรือว่าก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะคะที่ยังเรายังคงต้องจับตาหรือระมัดระวังอยู่ในช่วงนี้ค่ะ
ครับ ก่อนหน้านี้นะครับต้องเล่าย้อนไปนิดนึงว่าเราเห็นในส่วนของบอนด์ยิวหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐใช่ไหมครับที่มีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นโดยเฉพาะตัวบอนด์ยิวในระดับอายุสิบปีนะครับหรือว่าเรารู้จักกันในนามของบอนด์ยิวหรือพันธบัตรระยะยาว แนวโน้มทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นทำให้หลายคนวิตกกังวลครับว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะเป็นที่จะต้องมีการประกาศปรับขึ้นนโยบายการเงินตามอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนหรือว่าตามทิศทางบอนด์ยิวขยับขึ้นนะครับแต่เมื่อวานนี้ครับถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาเวลประธานเฟดก็แสดงถึงความชัดเจนนะครับว่าเฟดจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับต่ำต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ยังคงดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบของ คิว อี ที่ระดับ หนึ่งจุดสอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนะครับก็ยังคงใช้รูปแบบของการผ่อนคลายนโยบายการเงินในอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำต่อไปสักระดับสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ยังคงใช้ในส่วนของการเติมเงินหรืออัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแม้ว่าคุณโจโรมพาเวลครับจะประเมินแล้วก็คาดการณ์ถึงทิศทางอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับเพิ่มตัว จี ดี พี ของทางฝั่งสหรัฐจากก่อนหน้านี้ก็คือการประชุมของเดือนธันวาคมคาดว่า จี ดี พี จะอยู่ที่ระดับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ปรับเพิ่ม จี ดี พี ในปีนี้ขึ้นมาเยอะเลยนะครับเป็นระดับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ถือว่าขึ้นมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆทีเดียวนะครับ ปี จี ดี พี ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีหน้าจาก สามจุดสอง ขยายตัวเป็น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการปรับประมาณการเพิ่มแต่ว่า
ค่ะ อืม
จี ดี พี ในปี สองพันยี่สิบสาม มีการปรับประมาณการลดลงครับจากก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าปี สองพันยี่สิบสาม ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย จี ดี พี อยู่ที่ระดับ สองจุดสี่ ในเดือนธันวาคม คาดการณ์ล่าสุดลดลงมาเหลือ สองจุดสอง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สะท้อนให้เห็นครับว่าเฟดเองเนี่ยก็ไม่ได้มีมุมมองเชิงบวกต่อภาวะเศรษฐกิจในระดับไกลๆไปหลายปีที่จะมีสัญญาณของการเติบโตแล้วก็การฟื้นตัวขึ้นในลักษณะที่ก้าวกระโดดเหมือนกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับระยะยาวใน long term เนี่ยหรือว่า long run เฟดให้อัตราดอกให้อัตราการขยายตัวเฉลี่ยของเศรษฐกิจสหรัฐเอาไว้ตามเดิมที่ระดับ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับมุมมองในลักษณะดังกล่าวทำให้หลายคนคลายความวิตกกังวลครับว่าแม้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็กระเตื้องขึ้นในระยะสั้นจากมาตรการทางการคลังของคุณ โจไบเดน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับมาตรการทางการเงินของเฟดที่ยังคงผ่อนคลายอยู่แต่ในปีถัดๆไปการขยายตัวของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐก็น่าจะกลับเข้าสู่ระดับปกติหรือเข้าสู่เสถียรภาพประเด็นดังกล่าวก็เลยทำให้หลายคนยังคง คาดการณ์ต่อสถานการณ์การดำเนินนโยบายการเงินในของสหรัฐว่าอาจจะยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางการดำเนินนโยบายในระยะเวลาอันใกล้
อืม
ประเด็นดังกล่าวก็ยังคงทำให้หลายคนคาดการณ์นะครับว่าน่าจะยังคงมีเม็ดเงินหรือว่ามีฟันโฟเนี่ยไหลเข้ามาลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนตัวทองคำเองก็น่าจะได้รับอานิสงส์จากปัจจัยดังกล่าวแล้วก็น่าจะทำให้แนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคาทองคำเนี่ยน่าจะค่อยๆไต่ระดับแล้วก็ขยับปรับตัวขึ้นไปได้
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณอิงต้องบอกว่า
อืม
ไม่ใช่ทองคำสินทรัพย์เดียวนะครับที่จะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นเราเห็นการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นของตัวสกุลเงินดิจิตอลหรือตัว บิตคอยน์ ด้วยเหมือนกันเพราะว่า
อืม
บิตคอยน์ เองก็เป็นคู่แข่งของทองคำแล้วก็พอผลการประชุมของเฟดออกมาในลักษณะดังกล่าวนะครับก็มีเม็ดเงินไหลเข้าไปลงทุนในตัวสกุลเงินดิจิตอลอย่างเช่นตัว
<chuckles>
บิตคอยน์ จนช่วง
ค่ะ
ในวันนี้เองเนี่ย บิตคอยน์ ทะยานแล้วก็ปรับตัวขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ กว่าทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แนวโน้มดังกล่าวก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันให้ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นในระดับที่ค่อนข้างจำกัดประกอบกับมุมมองเชิงบวกต่อภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้าไปกระตุ้นและก็หนุนให้บอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีมีสัญญาณของการขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทำระดับสูงสุดในรอบ สิบสาม เดือน
ค่ะ
ในช่วงเช้าวันนี้ครับผมลองเช็คตัวบอนด์ยิลด์ของสหรัฐดูยังพบว่ายังคงเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหกหกสองเปอร์เซ็นต์ ใกล้กับระดับสูงสุดที่เคยทำเอาไว้ที่ระดับ หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังสะท้อนให้เห็นครับว่าแม้ว่าเฟดจะยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมก็คือ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยืนยันว่าจะตรึงต่อไปอีกประมาณ สอง ปีกว่าเกือบ สาม ปีเนี่ย
อืม
ดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนก็ยังขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับดังนั้นเองการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นของดอกเบี้ยในตลาด ก็ยังคงทำให้ทองคำยังคงถูกลดความน่าสนใจในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยอยู่ แล้วก็หลายคนก็ยังกังวลครับว่าถ้าสุดท้ายแล้วดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนยังมีแนวโน้มขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เฟดจะต้านทานกระแส
ค่ะ
ในตลาดเงินตลาดทุนได้มากน้อยแค่ไหน สุดท้ายแล้วเองเนี่ยเจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการเฟดเองก็อาจจะมีการส่งสัญญาณในรูปแบบของการจำเป็นต้องมีการปรับหรือขยับอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เอ่อขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันครับ
อืมค่ะก็คือตอนนี้ดูเหมือนว่าท่าทีก็คือในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเป็นช่วงต้นอยู่นะคะคือยังพอที่จะต้านทานไหวนะคะแต่ว่าต้องดูในระยะถัดไปจริงๆถ้าเกิดว่ามีเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเรื่องของเงินเฟ้อนะคะที่เข้ามาหนุนแล้วรวมถึงตัวของบอนด์ยิลด์เนี่ยคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเขาอาจจะต้องใช้มาตรการพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาหรือไม่ก็ต้องมีการ action หรือมีการควบคุมอะไรบ้างนะคะตอนนี้เราเห็นนะคะในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยก็คือทั้งตลาดหุ้นสหรัฐเองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเช้านี้เอเชียเนี่ยหุ้นในฝั่งเอเชียเนี่ยขึ้นมาเฉลี่ยก็ประมาณบวกกันไปสักประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ที่เห็นแล้วที่คุณวรุตบอกเลยว่าเป็นคู่ต่อสู้กับทองคำนะคะก็คือสกุลเงินดิจิทัลบวกขึ้นมาร้อนแรงจริงๆล่าสุดเนี่ยตัวของ Bitcoin นะคะ บี ที ซี เนี่ยราคา ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย ดอลลาร์ เมื่อวานนี้นะคะราคาเนี่ยเห็นอยู่สักประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ถือว่าเอ่อเป็นสินทรัพย์หนึ่งเลยนะที่ดูแล้วมีความเสี่ยงมากๆนะคะแล้วก็น่ากลัวเลยนะคะเพราะว่าการขึ้นลงของตัว Bitcoin เองเนี่ยแกว่งตัวผันผวนวันหนึ่งเนี่ยบวกลบประมาณแบบ สี่ถึงห้าพัน ดอลลาร์คือต้องมีคนที่มีความเสี่ยงสูงดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นคู่แข่งกับทองคำจริงๆทองคำทำไมขยับขึ้นมาได้เท่านี้คะคือราคาเนี่ยไม่หวือหวาเลยนะคะแต่ว่าขึ้นมาได้สักประมาณเท่านี้เราเห็นนิ่งๆอยู่ในช่วงของเช้าเอเชียกลยุทธ์ในการที่จะเข้าลงทุนตอนนี้เหมาะสมแบบไหนคะทาง วาย แอล จี แนะนำยังไง
ครับในในระยะสั้นนะครับทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของตัวราคาทองคำยังยังเป็นบวกครับคุณอิง แต่ว่าเนื่องจากระยะกลางตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราดูจากกราฟการเคลื่อนไหวเนี่ยเราจะพบนะครับว่าราคาทองคำในระยะกลางยังคงเป็นลบอยู่ครับ
ค่ะ
ในส่วนของกรอบของกราฟหรือ channel ที่เป็นในส่วนของกรอบที่เป็นเส้นสีชมพูนะครับ จะเห็นว่าเทรนแล้วก็ทิศทางของราคาทองคำในระยะสั้นเนี่ยยังคงมีแนวโน้มแล้วก็มีโมเมนตัมที่เป็นบวกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ในส่วนของราคาทองคำในระยะกลางยังคงมีทิศทางแล้วก็โมเมนตัมที่เป็นลบครับ เนื่องจากตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวถ้าภาพไม่ขึ้นเดี๋ยวผมลอง
อืมค่ะ
ลองแชร์ใหม่ดีกว่าจะได้อาจจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
อืมได้ค่ะ อืม
สักครู่
จะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีราคาเนี่ยเป็นยังไงคะ
ครับตั้งแต่ต้นปีครับตั้งแต่เดือนมกรากุมภาแล้วก็จนถึงกลางเดือนมีนาคมนะครับราคาทองคำเนี่ยมีสัญญาณของการแกว่งตัวในทิศทางขาลง
ค่ะ
แนวโน้มและโมเมนตัมในระยะกลางสามเดือนประมาณสองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนที่ผ่านมาทองคำยังคงมีลักษณะของการอ่อนตัวลงค่อนข้างชัดเจนครับแต่พอเรามาดูทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะสั้นเราเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็การขยับตัวขึ้นมาของราคา ค่อนข้างเด่นชัดนะครับจะเห็นว่าในระดับรายวันที่เป็นกรอบเส้นสีชมพูนะครับราคาเริ่มมีการยกในส่วนของระดับต่ำสุดแล้วก็ยกในส่วนของระดับสูงสุดขึ้น
ค่ะ อืม
ช่วงเช้าวันนี้ทองคำเองก็มีสัญญาณของการขยับขึ้นทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วนะครับแต่เนื่องจากการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นครับบริเวณแนวต้าน
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระดับดังกล่าวเป็นจุดหรือเป็นกรอบของ Channel ที่เป็นทิศทางขาลงในระยะกลางครับออพอนักลงทุนหลายครั้งที่ผ่านมาจะเห็นนะครับว่าราคาขยับแล้วก็ปรับตัวเข้าใกล้แนวต้านในส่วนของโซนดังกล่าวมักจะเกิดแรงขายทำกำไร
อืม
จนราคาอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลงมาถึงสามครั้งนะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นการทดสอบครั้งใหญ่ๆเป็นครั้งที่สี่นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอราคาขยับเข้าใกล้ในส่วนของระดับดังกล่าวเหมือนกับหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับก็เลยเริ่มเห็น แรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาบ้างครับแต่เนื่องจากแนวโน้มแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานยังคงเป็นบวกนะครับอาจจะทำให้การอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาไม่เยอะเราก็เลยมองว่าถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาแล้วยังรักษาแนวโน้มโมเมนตัมที่เป็นทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นหรืออยู่ในกรอบที่เป็นเส้นสีชมพูได้อยู่นะครับก็น่าจะเป็นจังหวะดีในส่วนของการเข้าซื้อจุดแรกในส่วนของการเข้าเสี่ยงซื้อครับจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นกรอบที่ราคาทองคำเคยทดสอบแล้วไม่ผ่านในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับแล้วเมื่อวานนี้ผ่านขึ้นมาได้ก็เลยเกิดสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นต่อของราคานะครับถ้าระดับราคาอ่อนตัวหรือวนลงมาแล้วไม่หลุดระดับดังกล่าวเรามองว่าถ้านักลงทุนยังไม่มีทองคำแล้ว รับความเสี่ยงได้นะครับอยากจะติดไม้ติดมือหรือซื้อเล่นสั้นก็สามารถซื้อที่ระดับ
ค่ะ อืม
หนึ่งเจ็ดสามแปด เพื่อไปรอขายที่ระดับ หนึ่งเจ็ดห้าเก้า ก็มีแกลบทำกำไรประมาณ ยี่สิบ เหรียญแต่ว่าถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยหรือว่ามีทองคำอยู่แล้วนะครับให้จับตากรอบที่เป็นทิศทางขาขึ้น ด้านล่างที่เป็นเส้นสีชมพูครับ
ค่ะ
บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมายังยืนเหนือเส้นแนวรับที่เป็นเส้นสีชมพูด้านล่างได้อยู่นะครับแนวโน้มและโมเมนตัมของราคาทองคำยังคงรักษามุมมองเชิงบวกในระยะสั้นก็สามารถใช้ระดับดังกล่าวเป็นจุดเข้าซื้อเพิ่มเติมหรือว่าใช้เป็นจุด
ค่ะ
stop loss หรือตัดขาดทุนสำหรับสถานะซื้อนะครับเพื่อควบคุมความเสี่ยงหากราคาหลุดระดับดังกล่าวก็ยังมีเป้าหมายเดิมในการขายที่บริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ด ร้อยห้าสิบเก้า แต่ถ้าผ่านได้ก็มีลุ้นที่ราคาจะค่อยๆขยับขึ้นต่อไปชนเส้นสีชมพูที่เป็นแนวต้านด้านบนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืม
หนึ่งเจ็ดห้าเก้า ถือว่าเป็นจุดที่หลายคนจับตาครับ เป็นระดับสูงสุดของเดือนมีนาคมหรือว่าเดือนนี้ด้วยนะครับ ในรอบที่ผ่านมาราคาขึ้นมาชนแล้วก็เกิดแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาค่อนข้างแรง
ค่ะ
ประกอบกับรอบนี้ราคาขยับแล้วก็ปรับตัวเข้าใกล้ ก็ยังคงเป็นเส้นที่เป็นแนวต้านหรือเป็นชแนลของทิศทางขาลงในระยะกลาง ดังนั้นเนี่ยในระยะสั้นเลยต้องลุ้นให้ราคาทองคำผ่าน
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดห้าเก้า ขึ้นไปได้
อืม
เทรนแล้วก็โมเมนตัมในระยะกลางก็จะเปลี่ยนจากทิศทางขาลงไปเป็นทิศทางขาขึ้นหรือมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้น ดังนั้นก็
ค่ะ
ต้องลุ้นแล้วครับว่าแรงซื้อแรงขายจะมากพอไหม ปัจจัยบวกจะกลับเข้ามาหนุน แล้วก็ส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำ เอ่อ ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ถ้ายังมีแรงซื้อค่อนข้างมาก หรือการอ่อนตัวลงมาในระดับจำกัด เรามองว่านักลงทุนน่าจะกล้าเข้ามาซื้อ หรือว่าสะสมทองคำเพิ่ม ก็น่าจะทำให้โมเมนตัมหรือโอกาสที่จะผ่านในส่วนของกรอบแล้วก็ชแนลที่เป็นทิศทางขาลงในระยะกลางขึ้นไปได้ครับ
อืมค่ะก็ดูจากกราฟเทคนิคแล้วนะคะก็ต้องเอาใจช่วยสำหรับราคาเหมือนกันนะคะเพราะว่าจากกรอบเนี่ยระยะสั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะ ให้มีการเปลี่ยนภาพเป็นแนวโน้มที่เป็นบวกไปจนถึงระยะกลางคือลุ้นให้เขาขึ้นไปทะยานทะลุให้ผ่านหนึ่งเจ็ดห้าเก้าให้ได้นะคะเพื่อที่จะ เปลี่ยนแนวโน้มกลับขึ้นไปเป็นสัญญาณเชิงบวกในระยะกลางด้วยโอ้โหอันนี้แค่ลุ้นให้ผ่านสักประมาณหนึ่งเจ็ดสามแปดเนี่ยยังยังค่อนข้างลำบากเลยทีแรกนะคะตอนนี้จะให้ลุ้นขึ้นไปถึงขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องอาศัยกับอย่างอื่นด้วยเพราะว่าดูเหมือนว่าอาจะมีเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างตัวของคริปโตเคอเรนซีเข้ามา ดึงดูดความน่าสนใจในการที่จะมีใครเข้ามาพักเงินนะคะในสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเหมือนกันอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปได้ไม่มากนะคะเพราะว่าดูท่าทีของเจอโรมพาวเวลก็ดูผ่อนคลายให้นักลงทุนเนี่ยสบายใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีเรื่องของมาตรการทางการคลังเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะถ้าเกิดว่าเฟดเองเนี่ยออกมามีท่าทีว่ามีความกังวล ทางฝั่งของคลังก็คงจะรู้สึกปวดหัวเหมือนกันว่าอ้าวงั้นฉันจะออกมาตรการมาทำไมล่ะนะคือระยะนี้ก็อาจจะต้องเอาใจช่วยสำหรับทองคำนะคะแต่ว่าเน้นฝั่งซื้อน่าจะดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าดูจากการพักตัวระยะสั้นเนี่ย หรือว่าการพักตัวระยะกลางเนี่ยก็คือราคาเนี่ยน่าจะเหมาะสมอยู่สักประมาณนี้เห็นอยู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดสองศูนย์นี่ก็เป็นราคาที่สามารถเข้าซื้อได้ตัวของค่าเงินบาทนะคะบาทต่อดอลลาร์ตอนนี้เป็นยังไงคะ
<laughs> ครับในส่วนของทิศทางค่าเงินบาทนะครับแม้ว่าจะมีสัญญาณของการกลับขึ้นไปอ่อนค่าได้บ้างในระยะสั้นนะครับแต่ก็มีสัญญาณของการอ่อนค่าได้ไม่ไกลมากนักนะครับถ้าเช็คจากวันนี้ในส่วนของเอ่อค่าเงินบาทต่อดอลลาร์เนี่ยยังมีลักษณะแล้วก็มีรูปแบบของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเอ่อณปัจจุบันอยู่ที่ระดับ สามสิบบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับก็อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อการลงทุนของตัวทองคำแท่ง
อืม
เก้าสิบหกจุดห้า ที่แปลงเป็นเงินบาทมากนักนะครับแต่แนวโน้มของค่าเงินบาทในช่วงก่อนหน้าที่มีการอ่อนค่าขึ้นมาแล้วก็การกลับมาแข็งค่าที่ไม่มากเนี่ยเรายังมองว่าเงินบาทก็ยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าหรือขยับขึ้นได้ต่อก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะหนุนแล้วก็พยุงราคาทองคำในประเทศให้มีโมเมนตัมหรือมีมุมมองเชิงลบค่อนข้างจำกัดนะครับ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของการแปลง Gold Spot เป็นเงินบาทนะครับบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำแล้วก็แนวรับสำคัญระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นเงินบาทไทยก็ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับเอ่อก็ยังเป็นจุดที่สามารถทยอยเก็บหรือเข้าซื้อเพื่อลงทุนจากการขยับและก็การปรับตัวขึ้นในช่วงสั้นได้ครับแนวต้านที่ต้องระวังนะครับก็คือ สองหมื่นห้าพันหกร้อย
ค่ะ
บาทต่อบาททองคำครับหรือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า แต่ว่าถ้าผ่านได้ก็มีลุ้นที่ราคาจะขยับขึ้นต่อไปที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืมค่ะคุณวรุตคะถ้าเกิดว่านักลงทุนมีเก็บเอาไว้นะคะสักประมาณที่ระดับราคาสักหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดสามแปดตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดขึ้นไปจริงๆที่หนึ่งเจ็ดห้าเก้าคุณวรุตแนะนำให้ถือต่อไหมคะหรือว่าทำกำไรไปก่อน
ครับจริงๆถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับแล้วก็เป็นนักลงทุนระยะกลางหน่อยเรายังแนะนำว่าสามารถถือต่อได้นะครับอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่เรามองว่าน่าจะกลับมาเป็นปัจจัยบวกแล้วก็ทำให้เทรนด์ของราคาทองคำเปลี่ยนในระยะกลางนะครับน่าจะมาจากประเด็นของเอ่อตัว
ค่ะ
คุณโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐครับซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงต้นสัปดาห์มีการออกมาส่งสัญญาณนะครับว่านโยบาย การจัดขึ้นภาษีไม่ว่าจะเป็นภาษีบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลที่เคยประกาศเอาไว้ในช่วงตอนหาเสียงอาจจะนำมาพิจารณาเพื่อเก็บภาษีเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
ประเด็นดังกล่าว วาย แอล จี มองครับว่าถ้ามีการดำเนินมาตรการในลักษณะดังกล่าวจริงน่าจะทำให้ภาวะการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐชะลอความร้อนแรงลงนะครับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนหรือตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐอาจจะได้รับผลกระทบเพราะแน่นอนถ้าบริษัทจดทะเบียนถูกเก็บภาษีเพิ่มผลกำไรก็จะลดลงนะครับเงินปันผลที่จ่ายให้กับนักลงทุนก็จะน้อยลงดัชนี
ค่ะ
ตลาดหุ้น Wall Street มีโอกาสอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลงได้เหมือนกันครับ นอกจากนี้การเข้ามาเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่เป็นกลุ่มเศรษฐีหรือกลุ่มคนรวย ก็จะทำให้แนวโน้มการบริโภคของกลุ่มคนดังกล่าวเนี่ยชะลอตัวลงด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้โมเมนตัมการจับจ่ายใช้สอยหรือการใช้เงินเนี่ยชะลอตัวลงไป เศรษฐกิจก็อาจจะได้รับผลกระทบ แต่ณปัจจุบันเนี่ยถ้าหยั่งเสียงหรือตามกระแสข่าวจากประเด็นดังกล่าวดู
ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะมีหลายฝ่ายออกมาคัดค้านการดำเนินมาตรการในลักษณะดังกล่าวครับ ตลาดทองคำก็เลยยังเหมือนรอดูสถานการณ์
ค่ะ
แล้วก็รอดูความชัดเจน ซึ่งคนที่ออกมาคัดค้านคนหนึ่งก็คือคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังนะครับ
ค่ะ
คือให้ความเห็นแล้วก็แสดงมุมมองว่าอัตราภาษีของสหรัฐที่จัดเก็บอยู่ณปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงหากเทียบกับหลายๆประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับ
อืม
ดังนั้นถ้าจะจัดเก็บภาษีบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลเพิ่มเนี่ยอาจจะไม่ อาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยที่ดีมากนัก หรือถ้าไม่ได้มีความจำเป็นมากนัก
อืม
คุณเจเน็ตเยเลนก็อาจจะยังเลือกวิธีการจัดขึ้นภาษีในรูปแบบของการจัดเก็บภาษีในรูปแบบอื่นๆแทนครับ
อืมค่ะก็เอาเป็นว่าก็ทองคำก็รอดูเหมือนกันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการจัดเก็บขึ้นภาษีคนรวยตรงนี้เมื่อไหร่นะคะแน่นอนว่าทองคำอาจจะได้อานิสงส์ตรงนั้นด้วยนะคะถ้าใครเอามาพักไว้ที่ทองคำก็ไม่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อมีการรายงานแต่อย่างใดเอ๊ะยังไงนะเออเดี๋ยวหลายคนนะเอาไปเอาไปใช้เป็นตัวอย่างไม่ใช่นะคะคือราคาทองคำก็อาจจะเป็นที่พักนะคะเอ่อ safe haven สำหรับคนรวยด้วยเหมือนกันนะคะตอนนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาตรการที่โจไบเดนเขาหาเสียงไปแล้วนะคะจะเอามาใช้ได้หรือเปล่านะคะเพราะว่ามีรัฐมนตรีคลังสายพิราบนั่งอยู่นะคะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะใช้มาตรการอย่างไรนะคะกลับเข้ามาที่ตลาดบ้านเรากันบ้างนะคะตลาดหุ้นไทยในช่วงของเช้าวันนี้ดูเหมือนว่าเราก็ได้รับอานิสงส์นะคะจากที่ผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี สหรัฐเมื่อวานนี้ออกมาด้วยแล้วก็เป็นการบวกตามเพื่อนบ้านย่านเอเชียของเรานะคะที่เขาบวกกันประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะของเราในช่วงเช้าวันนี้ Set Index เนี่ยบวกขึ้นไป สิบจุดสี่หนึ่ง จุดนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุดนะคะตรงนี้ความเคลื่อนไหวต่อไปนะคะในการลงทุนในตัวที่เป็น Set ห้าสิบ Futures นะคะจะลงทุนอย่างไรมีกลยุทธ์แนะนำยังไงบ้างคะ
สัญญาตัว Set ห้าสิบ Index Future นะครับ เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบเอ็ด แนวโน้มแล้วก็โมเมนตัมของดัชนีเนี่ยทาง YLG ยังมองว่าในระยะสั้นยังคงเป็นบวกนะครับ แต่เนื่องจากอาจยังคงต้องจับตาในหลายๆปัจจัยที่
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยตลาดซึมซับหรือรับข่าวในเชิงบวกไปแล้วครับเกี่ยวกับผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐและก็เฟดจะเห็นว่าราคาเริ่มหรือดัชนีเนี่ยเริ่มมีแรงซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับลงมาที่ระดับ เก้าสิบห้า เอ่อ เก้าร้อยห้าสิบเก้า ใกล้กรอบแล้วก็ channel ที่เป็น channel ที่ทางขาขึ้นเนี่ยก็มีแรงซื้อจนเกิดการ rebound แล้วก็เกิดการดีดตัวขึ้นนะครับประกอบกับในส่วนของเช้าวันนี้ดัชนีมีการดีดตัวแล้วก็ขยับขึ้นต่อประมาณสิบกว่าจุดเลยนะครับ
อืม
แต่แนวโน้มและดัชนีเนี่ยเริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาส่วนหนึ่งตลาดซึมซับแล้วก็รับปัจจัยบวกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานประกอบกับยังมีปัจจัยลบที่อาจจะกลับเข้ามากดดันในส่วนของดัชนีในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นการพบปะกันระหว่างเจ้าหน้าที่ ด้านต่างประเทศ
อืม
ระหว่างสหรัฐกับจีนในวันที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับก็คาดการณ์ว่าอาจจะทำให้ประเด็นความตึงเครียด หลายๆประเด็นเลยที่สหรัฐกับจีนเนี่ยมีข้อขัดแย้งกันอยู่มีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับประเด็นดังกล่าวอาจจะกลับมากดดันให้ดัชนีมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาได้เหมือนกันครับ
อืม
ประกอบกับในส่วนของการปรับน้ำหนักของฟุตซี่ต่อดัชนีตลาดหุ้นบ้านเรา
ค่ะ
ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันภาพรวมของดัชนีตลาดหุ้นบ้านเรานะครับแล้วก็ทิศทางราคาน้ำมันดิบที่เริ่มชะลอการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากสถานการณ์ในฝั่งยูโรโซนจำเป็นที่จะต้องมีการล็อกดาวน์หลังจากการเกิดการระบาดระลอกที่สามความต้องการน้ำมัน
ค่ะ
ดิบก็เลยชะลอตัวแล้วก็ปรับฐานลงไปนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยอาจจะยังคงขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นในลักษณะที่ค่อนข้างจำกัดนะครับทั้งนี้เนี่ยในระยะสั้นนะครับในส่วนของการลงทุนถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ค่อนข้างสูงหรือว่าต้องการเล่นรอบนะครับหรือมีการเปิด
ค่ะ
long position เอาไว้แนะนำว่าอาจจับตาดูการขยับและการปรับตัวขึ้นของดัชนีครับว่าจะพ้นระดับสูงสุดของรอบที่ผ่านมาในโซนแนวต้านระดับ เก้าแปดห้า ไหมถ้าดัชนียังไม่พ้นระดับสูงสุดของรอบที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ระดับ เก้าแปดห้า นะครับแนะนำว่าอาจจะเป็นลักษณะของการลด long position ลงหรือทยอยปิดสถานะซื้อออกไปบ้างบางส่วนนะครับเพื่อรอเข้าซื้อใหม่เมื่อดัชนีอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลงมาสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สำหรับวันนี้นะครับให้แนวรับแรกที่ระดับ เก้าหกแปด แล้วก็แนวรับสำคัญก็คือระดับ เก้าห้าเก้า ครับถ้าไม่หลุดยังแนะนำกลับเข้ามาเปิด long position อีกครั้งเพื่อเป็นการเล่นรอบจากการแกว่งตัวของดัชนีนะครับแต่ถ้าตลาดคลายความวิตกกังวลในหลายๆปัจจัยนะครับหรือว่าราคาน้ำมันกลับมาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ ดีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีลุ้นที่ดัชนีจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อ แต่ก็มองว่าแกลบด้านบนอาจจะไม่ได้ไกลมากนัก น่าจะติดกรอบแล้วก็ชแนลด้านบนที่ระดับ เก้าเก้าสาม ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้อาจยังคงเน้นการทำกำไรระยะสั้นในทิศทางค่อยๆขยับแล้วก็แกว่งตัวขึ้น ก็ซื้อที่กรอบด้านล่างขายที่กรอบด้านบน เพราะว่า
อืม
ดัชนีเนี่ยขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาอยู่ใกล้กับระดับสูงสุดในรอบสามเดือนครับ
อืมค่ะดูในส่วนของสัญญาการซื้อขายนะคะของนักลงทุนต่างชาตินะคะที่เข้ามาซื้อสุทธินะคะในสัญญาของตัว เซ็ต ห้าสิบ Series H เนี่ยคือเขาก็เล่นเอาขึ้นเหมือนกันนะ
ครับ
<laughs> คือเล่นฝั่งขึ้นเหมือนกันนะคือสัญญาของการซื้อเนี่ยมีมากกว่าในฝั่งของการขายนะคะก็แสดงว่าเขาก็ยังมองว่าน่าจะมีแต่ว่าดูเหมือนว่าสัญญาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสูสีกันเหมือนกันแต่ว่าเล่นฝั่งที่เป็นทางขึ้นมากกว่าที่จะลงนะคะมองมองว่าตัว
ครับ
เซ็ต ห้าสิบ ก็น่าจะไปได้นะคะแล้วก็ใกล้ กำหนดสัญญาของตัว Series H แล้วใช่ไหมคะคือแต่ว่าก็เราก็ยังเล่นได้ในตัวของซีรีส์นี้
ครับ
ไปจนถึงอายุสัญญาของเขา
ครับ ตัว เอส ห้าสิบ เอช สองหนึ่ง ครับ จะหมดอายุสัญญาเนี่ยวันที่
ค่ะ
สามสิบ มีนาคมนะครับ ในช่วงนี้ก็ยังสามารถลงทุนในส่วนของตัวสัญญาตัว Series H ได้อยู่ แต่เราก็ยังเน้นเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นครับ
อืม
ประกอบกับมุมมองเชิงบวกของเฟดที่มีต่อเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมากๆครับคุณอิง เรากังวลว่าอาจจะทำให้
อืม
ความต้องการลงทุนในตลาด Emerging Market หรือตลาดเกิดใหม่เนี่ยชะลอตัวลง เพราะว่าคนก็ยังมองว่าถ้าเฟดมีมุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจสหรัฐมากๆ ที่ทางตลาดหุ้นสหรัฐหรือการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง
ค่ะ
ก็มีโอกาสขยับหรือปรับตัวทรงๆในระดับสูงหรือขยับขึ้นได้ต่อบ้าง ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเม็ดเงินจากฟันโฟหรือนักลงทุนต่างชาติเริ่มชะลอตัวลง หลังจากมีเริ่มเห็นในช่วงก่อนหน้าที่มีการเข้ามาเปิด long position หรือเข้ามาเก็งกำไรในระยะสั้นในช่วงนี้ครับ
อืมค่ะก็เดี๋ยวติดตามดูนะคะสำหรับปัจจัยต่างๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณวรุตนะคะที่มาให้กลยุทธ์การลงทุนในตลาดอนุพันธ์สำหรับรายการชุมชนนักลงทุนวันนี้ด้วยนะคะต้องขอขอบคุณคุณวรุตค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณวรุตรุ่งขำนะคะจาก วาย แอล จี Bullion and Futures นะคะก็